สวัสดีครับผมปรีชาสุขเกษมนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแลกเปลี่ยนกับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับศรีสงขลาเราเนี่ยครับก็เหมือนกับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปนะครับเลี้ยงกุ้งได้บ้างเสียบ้าง แต่โชคดีนะผมมาเจอ กับทีมงานของ ซี พี เอฟ นะครับก็มาแนะนำให้ผมรู้จักคำว่าการจัดการฟาร์มแบบบ่อเล็กการใช้ลูกกุ้ง Super พี แอล ซึ่งเป็นลูกกุ้งที่มีขนาดใหญ่ขึ้น การจัดการน้ำที่เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยลงโดยการใช้น้ำระบบ inline ใช้แพ็กช่วยจับตะกอนสารอินทรีย์นะครับใช้คลอรีนผ่านท่อ inline มันทำให้ประสิทธิภาพของการทรีตน้ำได้มีประสิทธิภาพขึ้นผ่าน metering pump ซึ่งเป็นปั๊มน้ำที่มีมิเตอร์แล้วก็ใช้ ระบบตู้ control ควบคุมมันแทนคนนะครับอันนี้มันทำให้เราสะดวกขึ้นแม่นยำขึ้นง่ายขึ้นและก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นนะครับ ศรีสงขลาเราทำไมต้องเปลี่ยนระบบจากการเลี้ยงกุ้งที่มีบ่อขนาดใหญ่เนี่ยขนาด สามถึงสี่ ไร่เนี่ยปรับมาเหลือขนาดไร่หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับเพราะว่าจากการทดลองเลี้ยงที่ศรีสงขลาสองนะครับศรีสงขลาสองเราเนี่ยมีบ่อขนาดสี่ไร่อยู่หกบ่อ มีบ่อขนาดหนึ่งไร่อยู่หนึ่งบ่อนะครับแล้วในรอบการผลิตที่ที่ผ่านมาช่วงนั้นนะครับไอ้บ่อที่มีขนาด สามถึงสี่ ไร่เนี่ยเราประสบปัญหาเรื่องโรคระบาดภาวะ EHP บ้าง EMS บ้างแต่ไอ้ที่มีบ่อขนาดหนึ่งไร่นะครับจะประสบความสำเร็จ ในการเลี้ยงมาตลอดนะครับขนาดหนึ่งไร่เนี่ยครับเราเลี้ยงได้ถึงหกตันต่อไร่นะครับมันทำให้ผมคิดว่า บ่อขนาดเล็กเนี่ย ทำไมถึงประสบความสำเร็จพอเราลงรายละเอียดเราก็ทราบว่าบ่อเล็กเนี่ยครับจัดการของเสียได้ง่ายกว่านะครับและสามารถเลี้ยงกุ้งได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า มันทำให้ต้นทุนในการผลิตเราเนี่ยต่ำลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นศรีสงขลาก็เลยเลือกที่จะปรับระบบ มาเป็นบ่อขนาดเล็ก ขนาด หนึ่งจุดห้า ไร่ที่ศรีสงขลาหนึ่งนะครับต้นปีหน้าเนี่ยเรามีแผนงานว่าเราจะเปลี่ยนบ่อที่มีขนาดใหญ่ประมาณสามไร่เนี่ยให้มาเป็น หนึ่งจุดห้า ไร่อีกหกบ่อนะครับที่ศรีสงขลาหนึ่งเนี่ย เราจะสร้างโมเดลใหม่ให้เป็นการเลี้ยงกุ้งที่มีบ่อขนาด หนึ่งจุดห้า ไร่ ใช้ พี อี หนาทั้งฟาร์มเลยครับประมาณสิบบ่อนะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของศรีสงขลาเราที่สามารถผลิตกุ้งในภาวะที่มีโรคระบาด อี เอช พี อี เอ็ม เอส รุนแรงนะครับก็คือ เรามีการใช้ลูกกุ้งจาก ซี พี เอฟ นะครับ เปลี่ยนจากกุ้ง พี แอล มาเป็น Super พี แอล หมายถึงว่าเราเนี่ยเอาลูกกุ้งที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ ยี่สิบ วันนะครับมันจะช่วยให้เราเลี้ยงกุ้งได้ขนาดตามที่ตลาดต้องการได้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับจะล่นระยะเวลาในการเลี้ยงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันต่อครอบนะครับมันจะช่วยให้ศรีสงขลาฟาร์มเนี่ย ผลิตกุ้งได้ปีละสามรอบนะครับและก็เราบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยกุ้งอายุ เก้าสิบ วันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตัวต่อกิโลนะครับอันนี้คือ สาเหตุที่เราเปลี่ยน จากกุ้ง พี แอล มาเป็น Super พี แอล นะครับศรีสงขลาตอนนี้ ลง Super พี แอล อย่างเดียวครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถามว่ากุญแจแห่งความสำเร็จที่ศรีสงขลาฟาร์มเรายึดถือและก็ปฏิบัติกันมานะครับศรีสงขลาความ เชื่อมาตลอดนะครับว่าการป้องกันพิษ ทางเคมีและพิษทางชีวะเนี่ยไม่ให้ส่งผลกระทบกับกุ้งที่เราเลี้ยงในบ่อเนี่ยมันจะเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จในการเลี้ยงกุ้งทุกครอบนะครับสิ่งที่เราทำต่างไปจากเดิมเรื่องการจัดการของเสีย โดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำ และก็การจัดการฟาร์มนะครับในภาพรวมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้แค่ด่างทับทิม ในการ ไปจับของเสียและก็ ปีหนึ่งเราล้างบ่อทีหนึ่งครับ ทุกวันนี้ถ้าเราทำแบบนี้มันไม่สามารถที่จะป้องกันพิษทางเคมีและพิษทางชีวะที่จะส่งผลกระทบกับกุ้งที่เราเลี้ยงในบ่อได้แบบมีประสิทธิภาพขึ้นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปการอุบัติของโรค อี เอ็ม เอส กับโรค อี เอส พี เนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะป้องกันพิษทางเคมีและพิษทางชีวะ ไม่ให้ส่งผลกระทบกับกุ้งที่เราเลี้ยงในบ่อเนี่ยมันไม่มีหลักการอื่นที่ดีกว่าการทำให้มันฟาร์มเราสะอาดนะครับทุกวันนี้เราออกแบบเลี้ยงกุ้งแบบบ่อเล็กการจัดการน้ำระบบ inline เนี่ยสัดส่วนของฟาร์มเรานี่ก็เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อก่อนเราใช้ แรงโน้มถ่วงของโลกจับตะกอนนะครับดึงให้มันตกลงแต่เดี๋ยวนี้เราเร่งปฏิกิริยาเขาได้โดยผ่าน inline นะครับ เราใช้แพ็กจับเมื่อก่อนเนี่ยเนื้อที่บ่อเราเนี่ยใช้เลี้ยงกุ้งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองที่เหลือเป็นระบบการจัดการน้ำแต่ถ้าเรามาใช้ระบบน้ำ inline เนี่ยเราจะเลี้ยงกุ้งได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจากการน้ำแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเพราะว่าเรามาเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องนี้และก็หัวใจของ การจัดการน้ำด้วยระบบ inline ที่ทางทีมวิชาการของ ซี พี เอฟ แนะนำทางศรีสงขลาฟาร์มก็คือ เราจะทำการฉีดล้างบ่อชงและก็บ่อทรีตเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบบ่อชงและบ่อทรีตเนี่ยไม่ควรจะใหญ่มาก ควรจะออกแบบให้เหมาะและก็มีพื้นที่พอสำหรับ การใช้งานและก็สะดวกในการล้างนะครับ การเลี้ยงกุ้งระบบสามศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย มันเป็นการทำงาน ที่ใช้วิธีคิดระบบวิทยาศาสตร์นะครับ ห้ามคิดเอาเอง เรามีระบบการตรวจวัดมีตัวชี้วัดเช่นก่อนลงกุ้ง เอาตะกอนดิน เอาตะกอนก้นบ่อ เอาตะกอนที่ อุปกรณ์เครื่องตีน้ำเนี่ยไปเช็คก่อนว่ามีเชื้อเปล่า ถ้ามีก็ไม่ผ่านก็ต้องจัดการใหม่ มันต้องมีขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งทุกอย่าง ได้ คิดไว้เสร็จแล้วอยู่ที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะสนใจพร้อมที่จะ มาร่วมงานหรือว่าอยากจะเรียนรู้ศึกษาการเลี้ยงกุ้งระบบนี้นะครับ เมื่อไหร่สนใจตรงไหนก็ได้นะครับอยากจะเชิญชวนสำหรับพี่น้องที่ยังไม่พี่น้องเกษตรกรที่ยัง ที่ต้องการอยากจะเลี้ยงกุ้งแต่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ระบบไหนวิธีไหนในการเลี้ยง การเลี้ยงกุ้งระบบสามศาสตร์สมัยใหม่ โดยใช้บ่อเล็กเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่สามารถเรียนรู้ได้และก็ ทาง ซี พี เอฟ เนี่ยฝ่ายวิชาการเขาก็ไม่ได้ ปิดกั้นและก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับที่จะ เข้ามาสู่ระบบการเลี้ยงกุ้งระบบนี้นะครับอยากจะบอกพี่น้องผู้เลี้ยงกุ้งทุกคนว่าอาชีพเลี้ยงกุ้งเนี่ยครับมันเป็นเส้นทางเศรษฐีนะครับถ้าพี่น้องสามารถ หาวิธีการหรือว่าเรียนรู้ว่ากุญแจความสำเร็จมันคืออะไรพี่น้องก็สามารถไขเอา สมบัติในหีบของอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้เลี้ยงกุ้งทุกคนทั่วประเทศนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนผมนะครับที่ได้รับโอกาสดีๆจากทีมงานของ ซี พี เอฟ มาตลอดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ